ครับ <coughs> สวัสดีครับ ก็ชมพระปิดตาสายเขาอ้อสักองค์นะครับ ก็เป็นพิมพ์ว่าวจุฬาเลยครับ ก็เป็นเนื้อชินเงินแหละครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นพระเททีละองค์นะครับ ด้านหน้าด้านข้างด้านก้นนะครับ ก็ดูด้านหลังครับ ก็ใครชอบก็ทักมาได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ